สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซลล์บ้านนอก Channal นะครับผม วันนี้นะครับผมจะไม่พามารีวิวรถนะครับ แต่ว่าจะพามาดูรถนะครับว่ารถที่เตรียมส่งมอบเนี่ยติดตั้งอะไรให้บ้างนะครับผม เดี๋ยวดูรอบๆรถก่อนนะครับ ปกติเพื่อนๆนะครับผมจะเห็นในการรีวิวรุ่นรถนะครับต่างๆแล้วเนาะ หลายๆช่องนะครับ วันนี้ผมเองนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูว่ารถนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับก่อนส่งมอบนะครับผมว่าติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับคันนี้จะเป็น Hilux Revo Prerunner นะครับผมรุ่นยกสูง 2.4 Entry นะครับตัวเริ่มต้นราคาที่ 700,000 บาทถ้วนนะครับผม ล้อแม็กนะครับให้มาจากโรงงานนะครับผมล้อแม็กให้มาจากโรงงานนะครับบันไดข้างก็ติดมาจากโรงงานเลยนะครับผม ปกติรถใหม่นะครับจะไม่มีการติดตั้งฟิล์มนะครับผมอันนี้เราติดตั้งฟิล์มมาให้นะครับ ฟิล์มบานหน้านะครับ 40% นะครับรอบคัน 60% เป็นฟิล์มดำนะครับ แล้วก็ติดตั้งส่วนของกันสาดนะครับรุ่นนี้เป็น cab นะครับผม กันสาดจะเป็นของแท้นะครับผม ของแท้โตโยต้านะครับจะมีแค่เฉพาะส่วนของ ประตูด้านหน้าอย่างเดียวนะครับตรงช่อง cab จะไม่มีนะครับ กรอบรองมือเปิดนะครับผมเป็นแบบโครเมียมเนาะ ของโตโยต้านะครับผมสัญลักษณ์โตโยต้า ดูภายนอกก่อนนะครับภายนอกก่อน กันชนท้ายนะครับเป็นของแท้ติดจากโรงงานนะครับผมติดจากโรงงานเลย ติดตั้งเพิ่มในส่วนของกรอบป้ายทะเบียนนะครับกรอบป้ายทะเบียน แล้วก็เราติดตั้งกระบะ liner ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์โลโก้นะครับโตโยต้านะครับผมโตโยต้า ด้านท้ายสวยเลยนะครับผม ไฟท้ายนี่เป็นแบบ LED นะครับผม กลางคืนสว่างมากสวยด้วยนะครับ ดูภายนอกนะครับผมภายนอกก่อน กรอบรองมือเปิดนะครับกันสาด คันนี้รถติดตั้งอุปกรณ์นะครับ เตรียมส่งมอบนะครับผม เหลือในส่วนของติดตั้งป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับพับได้นะครับผม แต่ว่าจะให้ดูอุปกรณ์นะครับ ก็คันนี้เป็น Prerunner Smart Cab นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ คันนี้ผมติดหุ้มเบาะให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าเบาะเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับผม ตอนนี้ผมติดเป็นหุ้มเบาะนะครับผมสัญลักษณ์ Revo นะครับ หุ้มเบาะให้เลยนะครับผม มีในหุ้มส่วนของ คอนโซลตรงกลางด้วยนะครับ ตรงพักแขนนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ กล้องบันทึกภาพนะครับ เวลาขับขี่เนาะ อันนี้ก็ติดให้นะครับ เป็นของแท้นะครับ ของแท้ เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้นนะครับ ดูฝั่งนี้ไปก่อน ส่วนภายในก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาที่ 700,000 บาทนะครับผม สีขาว เครื่องเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับผม ก็มีปุ่มในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียง เราเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลยครับ ส่วนของเครื่องเสียงก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับผมหรือว่า Android Auto ได้นะครับ แอร์ก็เป็นแบบ manual เนาะ คันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะครับหรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นแหละครับ เดินหน้าแบบ 6 speed นะครับ รวมเกียร์ถอยเป็น 7 เกียร์ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ส่วนของน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเปิดถังน้ำมันให้ดู น้ำมันของ Hilux Revo นะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ความจุอยู่ที่ 80 ลิตรนะครับผม เครื่องยนต์รองรับนะครับน้ำมันดีเซลสูงสุดนะครับ B20 นะครับ B20 B20 ตัว Revo ตั้งแต่เปิดตัวมารองรับน้ำมัน B20 อยู่แล้วนะครับผมในส่วนของ รุ่นของ Revo นะครับ Hilux Revo เดี๋ยวจะให้ดูกล้องนะครับ กล้องบันทึกภาพ หน้ารถนะครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับผม เป็นของแท้โตโยต้านะครับผม จะเห็นได้ว่าในการเก็บสายนะครับ เก็บสายในส่วนของ เชื่อมต่อนะครับ ระบบไฟก็ถูกเก็บ อย่างดีเลยนะครับผม ก็ระบบจะทำงานเมื่อเราบิดกุญแจนะครับผมบิดกุญแจเปิดระบบไฟก็กล้องก็ทำงานแล้วครับ จะบันทึกภาพการขับขี่นะครับผม ดูภายนอกครับ ถือว่าน่าใช้มากนะครับ รุ่นยกสูงสปอร์ตมากนะครับ ล้อแม็กนะครับ ออกสีรมดำนะครับผม รถสีขาวตัดกันเลยนะครับ ไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ ส่วนไฟตัดหมอกนี้เราจะติดตั้งเพิ่มก็ได้นะครับผม ติดตั้งเพิ่มก็ได้นะครับ พอดีคันนี้นะครับ ผมจะติดตั้งกล้องมองหลังด้วยนะครับ แต่พอดีของหมดก่อนนะครับ ก็อุปกรณ์ค้างนะครับ ส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ในรุ่นของตัว Entry จะไม่มีนะครับ จะไม่มีนะครับกล้องมองหลังนะครับ ก็ถ้าจะเปลี่ยนชุดกล้องมองหลังก็จะเปลี่ยนชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วจะใส่ในชุดนะครับ ชุดที่มีกล้องมองหลังเชื่อมนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมกับจอด้านหน้าได้เลยครับ เป็นของแท้โตโยต้าครับผม แค่นี้ก็หล่อๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ผมพร้อมส่งมอบเลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องดีๆนะครับ แนะนำในส่วนของรถนะครับ ความคุ้มค่านะครับ แล้วก็เราจะมีคลิปดีๆใหม่ๆนะครับ มาแนะนำให้ท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ